นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านสานศาสนาผ่านการอ่าน ศิลาความรู้ยือรีงาสืบสานมรดกวัฒนธรรมอิสลาม พิพิธภัณฑ์มรดกวัฒนธรรมอิสลาม และศูนย์เรียนรู้คัมภีร์อัลกุรอาน ประวัติความเป็นมาพิพิธภัณฑสถานมรดกวัฒนธรรมอิสลาม และศูนย์การเรียนรู้อัลกุรอาน เป็นสถานที่เก็บรวบรวม และจัดแสดงคัมภีร์อัลกุรอานโบราณ มีตัวหนังสือเขียนกว่า 70 ฉบับ มีอายุประมาณ 150-1,100 ปีมาแล้วนับเป็นมรดกล้ำค่าของชุมชนมุสลิมในประเทศไทยและของโลก พิพิธภัณฑสถานมรดกวัฒนธรรมอิสลาม และศูนย์การเรียนรู้อัลกุรอาน มีส่วนการจัดแสดง 4 ห้องประกอบด้วยห้องที่ 1 จัดแสดงคัมภีร์อัลกุรอานโบราณ ห้องที่ 2 จัดแสดงหนังสือตำราโบราณ ห้องที่ 3 จัดแสดงวิถีชีวิตมุสลิม ห้องที่ 4 จัดแสดงอุปกรณ์และเทคโนโลยีโบราณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอยี่งอเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนมีภารกิจในการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อขับเคลื่อนให้อำเภอยี่งอ และจังหวัด Narathiwat เป็นเมืองรักการอ่านนำไปสู่การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต